เดี๋ยวปะ
เหลืออันหนึ่งครับ
เฮ้ย
ไอ้ติดอะไรเนี่ยเอ้ยติดอะไรวะเอ้ยสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของผมและอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ไปอีกนานๆเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Kensh1n_Sama ได้แล้วนะฮะโดยสมาชิกนะครับก็จะมีน้องไข่อยู่หน้าชื่อนะฮะและถ้ายิ่งอยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นน้องไก่ฟ้าเรืองแสงด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support กันอย่างเสมอมานะฮะยังไงก็ enjoy กับวิดีโอนะครับ โอ้โหโอ้มาแล้วฮะ <laughs> นี่ เป็นไงแพทย์สนามฮะแพทย์สนาม <laughs> บิงโอ้หล่อไปครับผม <laughs> แพทย์สนามมาแพทย์สนามมาฮะเราไปชวนเพื่อนเรามาเดี๋ยวครับผมรุ่นพี่ของเรานะอันนี้สวัสดีครับเอาใหม่อึ๊บ <laughs> เฮ้ยมี guidebook ด้วยเว้ยมี How to not die นะฮะ by Scout Master ใครมันจะไปสนใจวะ Scout Book โถ นี่ไปครับพี่เอาน้องบิงบองเก็บกระเป๋าน้องบิงบอง
เอาไป
<laughs> บิงบอง <laughs> ไปเราจะพาบิงบองไปจุดสูงสุดกันนะฮะวันนี้อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ไป
เอ้ยโอเค
โอ้ยเหี้ย ปีนไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยวนะ
โอ้ กูเริ่มมากูเจ็บตัวแล้วไอ้
มันลำบากจังวะ
นะ
เดี๋ยว
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยนี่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 ช่วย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 
เอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะตายจริงเหรอเนี่ยฮัลโหลนี่คือกูต้องแบกมึงไปใช่ไหมเนี่ยเราเจอคนสลบนะเราก็ต้องทำการเผาเขาแล้ว <laughs> เขาจะเป็นอะไรปะวะถ้าเราเผาเขา อุ้ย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  จะตื่นไปได้เดี๋ยวเอาเป๋าก่อนเอาเป๋าก่อน เฮ้ยตายจริงเหรอ
ไอ้สัตว์กูเป็นผีแล้ว
เฮ้ยตายเพราะอะไร
ตายดิมึงไม่ฮิวกูอะ
ตายได้ยังไงพี่
ตกต้นมะพร้าว
ฮะตกต้นมะพร้าวตายเลยเหรอมาถึงอ่ะ
เออก็นั่นแหละดิกูก็งงเหมือนกัน
เอ้า <laughs> คัดไอ้เหี้ยตัดออกตัดออกครับตัดออกอย่าลืมบิงบองดีอย่าลืมบิงบองไม่ได้ไม่ได้บิงบองนี่ของสำคัญเลยนะเราจะเอาน้องบิงบองขึ้นไปบนยอดเขากันนะผมไปไม่มีกระเป๋า2อันพี่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นกล่อง
ไป
ancient ป่ะเออว่ะกล่อง ancient ว่ะเปิดแล้วเจ็บ untie rope สตู <laughs> ไม่เหมือนเชือกเลยเฮีย <laughs> มันดูโดโดไปด้วย <laughs> อุ๊บมาแล้วครับไปไหนต่อพี่อันนี้ไหมผมว่ารอคอยแน่รอคอยแน่จะมาน้องหน่อย โอเคครับเฮ้ยเป็นแดงพี่กินได้นี่กินได้กินได้
ขึ้นมา ปึ๊บ
หมอกอะหมอก
หมอกมาแล้วเหรอ
ใช่หมอกมันจะไล่หลังมาอันนี้มันความยากปกติไงมันจะมีหมอกไล่หลังมาถ้าเป็นความยากแบบง่ายสุดๆเลยเนี่ยคือเล่นได้เรื่อยๆ แต่ว่าต้องรีบปีนไว้
มันไม่เล่นอันง่ายสุดว่ะ
โอ้โหอะไรเงี้ย
โอ้ยหล่น
อะไรง่ายๆมันไม่ใช่ช่องผมมาดิพี่โทษที ถอยสิเฮียผมว่าไม่ใช่ว่ะผมว่าทางนี้
โอ้โห
มันน่าภูมิใจมากนะเว้ยพี่ถ้าเราผ่านกันเองได้แบบไม่ตายเลยอ่ะเราน่ามันน่าภูมิใจมากนะพี่
ไม่ได้แล้วดิเมื่อกี้ตกตัวตายไปแล้ว
<laughs> คุณไม่ต้องไปบอกเขาสิตายได้ยังไงพี่
ตกต้นมะพร้าว
ฮะตกต้นมะพร้าวตายเลยเหรอมาถึงอ่ะผมว่าปีนนี้ได้ตรงเนี้ยปีนขึ้นนี่ใช่ไหมขึ้นนู่นเฮ้ยถึงปะวะผมแบกของอ่ะไม่ถึงอ่ะ
จับมือ
แล้วสวยคอยแน่สวยคอยแน่เออ
มาแล้วส่งมือมา เออโหทำไมจะไม่ถึง
เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยเฮ้ยใช่ใช่ลานอ่านเกมมันอย่างดีปุ๊บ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 ไต่เรากำลังไต่ซ้ายนี่หว่าไต่เขาซ้าย
ไม่ โหสบายสบายมีเวลาเป่าแต่ด้วย
<laughs> อุ้ย โอเค
ไหนวะ
เอาน้องหน่อยน้องมาแล้ว
หายไปไหนเนี่ย
น้องมาแล้ว
เร็ว
รับกูหน่อยเอ้ย
มาดิเออ
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ย dead end ว่ะพี่อันเนี้ยเฮ้ยนี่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 ปะไอ้
ไหนวะ
นี่ปะนี่ปะ
ได้เหรอใช่เหรอ
ยืนไม่ได้พี่อย่าตามมันนะยืนไม่ได้ยืนไม่ได้ล่วงนะล่วงนะ
มึงก็ล่วง
ล่วงเลยนะล่วงเลยนะยืนได้นะยืนไม่ได้นะผมว่าต้องใช้ของแล้วไม่ work แล้ว
เอามาเอ้ยล่วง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 
เราพี่จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยพี่ล่วงจริงล่วงจริง
ไหนไหนไหนมึงไหนมึงวะ
จับเลยจับเลยไอ้เหี้ยล่วงจริง
มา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 
อ๋อคือต้องใช้เชือกไอ้เนี่ยไอ้ untie rope แบบผมว่าน่าจะเป็นเชือกที่แบบขึ้นไปข้างบนได้เลย ไปไหนไล่พี่ไม่แต่กูขึ้นไม่ได้กูแบกของอยู่ลงมารับลงมารับกูก่อน
เอาเหรอเฮียกูต้องลูดลงใช่ไหม
รอรับนะรอรับนะ
มามาลูดลงมาแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตกิน granola bar ก่อนนะไปโหมันแบกของก็ดิมันเลยปีนลำบากเอ้ยจะมา
มา
โอเคครับแล้วเราก็ใช้เชือกพี่เราใช้เชือกนี่ผมไม่ได้มาเอ้ย
ไงต่อ ไอ้ตรงนั้นมันยืนไม่ได้นะ
ไม่รู้เว้ยพี่เอาไปขึ้น
แล้วไงต่อ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อีแพ้สนามตาย
แล้วกูจะช่วยมึงยังไง อ๋อมีนี่อยู่ปึ๊บโอ้ยสุดยอด
เฮ้ยตื่นตื่น ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วผมไปทางนี้แหละทางนี้ทางนี้ทางนี้ work น่าจะ work โอ้โหสะพานไม้ไปแล้ว นี่เรียกว่าใช้ของได้ฟุ่มเฟือยมากครับ
เชือกก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ยังเสือกตายอีก
แล้วไม่เราเชือกอยู่กับไหนเชือกตอนนี้เชือกอยู่ไหนเนี่ยเชือกอยู่กับพี่เหรอ
ไม่ได้อยู่กับผมแล้วหายไปแล้วเชือกอ่ะ
ฮะ untie rope สตู ไม่เหมือนเชือกเลยเฮียมันดูโดโดไปด้วย
มันหล่นไปแล้วอ่ะ
มันต้องไปทางไหนวะไอ้เฮียเกินว่ะปีนไม่ถึงแน่เลยเฮ้ยเหนื่อยเกินอ่ะไม่ถึงว่ะ
ไปทางนู้นวะ ไปทางซ้ายเอ้ย
กูตายแล้ว กู
ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
โดนเดียวกูว่าเขาหากูไม่เจอได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูยอมแพ้เดี๋ยวยอมแพ้เดี๋ยวมันเป็นผีมันหลอกหลอนเธอ
ไอ้ห่าเอ้ยแล้วของก็อยู่กับมึง
เฮ้ยข้างบนปีนได้ข้างบนปีนได้พี่ข้างบนบนซ้ายปีนได้ผมเห็นอยู่บนซ้ายไม่ใช่บนขวา
ไอ้ห่าเอ้ย
ขวาบนพี่ขวาบน
แล้วกูก็ไปตกตรงไหนก็ไม่รู้
ของไม่ได้มีค่าขนาดนั้นพี่เงินทองมันเป็นของนอกกาย
นี่ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยเดี๋ยวชุบชีวิตมึงได้สบายสบาย
เออชุบได้ยอดเขาชุบได้เออได้พี่เห็นควันป่ะน่ะควันอยู่ข้างบนอ่ะควันแคมป์
เชื่อพี่ โอ้โหในที่สุดพี่ก็มาถึง
นั่นแหละไหนสุด เชี่ยเหลือเชื่อ
ด้วยตัวคนเดียว
แพ้สนามกู
โคตรแย่เลย
ไม่ได้ฮิวใครเลยนอกจากตัวเอง โอ้ shit
โอ้โคตรแย่อะ
I coming back baby let's go man มาแล้วฮะมาแล้วฮะกลับมาแล้วครับผมเฮ้ยผมมีหลอดอะไรไม่รู้อ่ะพี่เป็นเหมือนหลอดแบบว่าชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อ่ะ
สีเทาใช่ไหม
เออคืออะไรอ่ะ
ติดสถานะไงก็ถ้าตายปุ๊บมันจะเป็น stack แบบว่าตายไปแล้วทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะไอ้นี่
จริงเหรอมันก็เป็นแบบ permanent stat เลยเหรอแบบติดตลอดกาลเลยเหรอ
เออ ใช่
เอ้าแล้วมันลบไม่ได้เลยเหรอ
ต้อง ไม่ได้
เพิ่งรู้เนี่ย พอดีปกติไม่ค่อยตายบ่อยเท่าไหร่ครับผม
ไปไปไป
ด่านต่อไป
ด่านสองแล้วเร็ว
แล้วก็อุ้ย โอ้โห ย เฮ้ย โคตรผิวนี่อยากผิวแพทย์ทหารนี่แพทย์สนามคนนี้
เฮ้ยผมอ่านมาแล้วทางนี้
ได้กูตามเลยไปเดี๋ยวกูตาม
เชื่อผมดิ
เฮ้ย
เออ ฝนตกลื่นลื่นลื่นปีนไม่ขึ้น
ถึงปะวะ ถึง
ถึง เฮ้ยมีนี่เดี๋ยวเราไปอันนี้ต่อไปอันนี้ต่อรอฝนหยุดก่อน
ทางไหนอะ
ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นนี่เหรอ
เออ
กลัวทำไมแค่ฝนไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กลัวทำไมแค่ฝนกูมีกระเป๋าไง
เฮ้ยผมติดว่ะพี่ขึ้นไม่ได้ว่ะกูว่าลายมึงไม่ใช่ไม่ work แล้วพี่มันติดต้นไม้ขึ้นไม่ได้
เชื่อพี่เซตามพี่มา
มันติดต้นไม้มันขึ้นไม่ได้
พี่มีกระเป๋าพี่ยังขึ้นได้เลย
ก็กูลองแล้วเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้อะ
เนี่ยทำไมจะขึ้นไม่ได้มาส่งมือมาส่งมือมา
ไหนวะมันขึ้นได้ยังไงวะพี่แล้วก็ออกเนี่ยนะ อ๋อ ครับ
เออมาดิ
ค่อยๆแน่
โอ
แล้วไงต่อ
้ ไม่ไหวเลย
เฮ้ยพึ่งเอางี้พี่ผมมีแผนแล้วเดี๋ยวผมจะล่อพึ่งเองใช่ไหมแล้วพี่เอารังพึ่งมานะ
จะล่อไปไหน
ล่อไปข้างล่างนั่นแหละผมวิ่งหนีพึ่งเองไป
ฮะ แล้วหลังพึ่ง
เฮ้ยไอ้ติดอะไรเนี่ยเอ้ยติดอะไรวะกูติดอะไรไม่รู้โอ้ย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 
โอ้โห เอาตาย เอาตาย
เฮ้ยติดอะไรเนี่ยอ่ะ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 
มึงล่วง โอ้ไอ้ไหน
กูก็จะเก็บไวๆแล้วก็วิ่งหนีแล้วติดต้นไม้เฉยผมกลับมาแล้วพี่
ก่อน จะเอารังผึ้งไปทำไมวะ
มันกินอันนี้ได้เว้ยพี่มันกินอันนี้ได้ honeycomb อ่ะมันเอา honeycomb ได้เนี่ย
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ยนะขนาดผึ้งไม่ยังติดบั๊กเลยพี่เห็นไหมน่ะที่ต้นไม้บั๊กเว้ยดูดิ
ไอ้ชิบหาย ตอนนั้นมีกระเป๋าจะเสี่ยงไปเอาไหมเนี่ย
เนี่ย แล้วเราเอาเดี๋ยวนะ เฮ้ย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 ไปเราเอากระเป๋าเดี๋ยวผมว่าเผื่อมันมี
ไปเถอะ
bandage ให้ผมเฮ้ยอย่า อย่าอย่าอย่าฮ่า มาแล้ว ครับ ไอ้เชี่ยแล้วกูเหยียบโดน
โอ้โห เฮีย
อีกเนี่ยใครเหยียบกูหรือใครเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องรอให้ผมพิษหายอ่ะใช่อันนั้นน่ะก็สิ่งผมต้องการโยนมาโยนมา
เอาแอนตี้โดสไหม ถ้าโยนไปมึงจะรับได้ไหม
โถ่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคนะ
ระดับนี้ละโยนมา ดีๆนะขอดีๆนะไม่เอาคอนเทนต์นะ
1 2 3
เฮ้ยเอ้ย let's go man ดื่มครับดื่มดำดื่มดำเรียบร้อยครับมาแล้วว่ะเฮ้ยกูมาแล้วเว้ย
เยี่ยหมอ อันนี้คือมึงจะไปทางเลยเหรอ
ไปเจอข้างบนแล้วพี่ทางนั้นนะพี่น้องมาแล้วเว้ยพี่น้องมาแล้วน้องกลับมาเอาขนมน้องแล้ว มาเราหนีหมอกกันเนี่ยตอนนั้นผมว่าโอ้ยเชี่ยกล่องบาร์เร็วหู
โอ้ยเหี้ยถึงปะวะ
เอ้ยมาเอ้ยโอเคมาเฮ้ยมันจะถึงยอดเมื่อไหร่วะฮัลโหลเฮ้ยกล้วยว่ะเดี๋ยว กล้วย กล้วยหนึ่งกล้วยสอง
โอ้โห
กล้วยสามนี่
พอแล้ว
ฮะนี่ครับ เป่าว่างไหมพี่
ไอ้กระเป๋าว่างใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เปลือกกล้วย
เดี๋ยวปะ
เหลืออันหนึ่งครับ
เฮ้ย โอ้โห
ใส่เป่าใส่เป่าใส่เป่าเหลือโอ้โหของเหลือเยอะแยะพี่เก็บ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 เฮ้ยเราผ่านแล้วว่ะพี่เหลือเชื่อ
เชื่อได้ไงมันต้องผ่านดิวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรอ๋อติดพิษเหรอ เฮ้ย ทนติดพิษหน่อยพี่ทนหน่อย ว้าจะถึงไม่ได้ไอ้เหี้ยอ้ายถึง
เฮียดึงด้วย
เดี๋ยว
Nope. ไม่ดึงด้วย
เฮ้ย
หันหลังเฉย
ถึงแล้วเว้ยเฮียถึงแล้วเว้ยจริงๆมันเอา
คนอย่างมึง
stat นี้ออกไม่ได้หรอวะถ้าผมกด statue อีกรอบนึงอะ ไม่ออกนะในชีวิตไม่ผมได้แต่มาไว้พี่แต่ Burgle of Friendship ผมไป Google มาเขาบอกว่าถ้าเราเป่าเนี่ยเราจะได้ buff พี่
ไอ้นี่มันคืออะไรอะดูไม่ออกอะ
ฮะ
ไอ้ที่เนี่ยที่มันมีโซ่ล่ามเนี่ย
ไหน chain launcher ครับมันเอาไว้เหมือนเอาไว้ยิงปะเอาไว้ยิงแล้วมันเป็นโหนเชือกมันมี heat pack แล้วก็มี sport drink กินเลยให้รออะไร โอเคครับ เราอันนี้ มีโยนเปลือกกล้วยนะฮะนี่เฮ้ยหลบไปด้วยนี่เฮ้ยได้อะไรวะพี่ไม่เคยเจอจริงเลยไม่เคยเจอมันไม่ลื่น
ไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าพูดหยาบคายส
โอ้
ิ
ไอ้คนเละมึงยังจะถือมาอีก
<laughs> โอเคทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วไม่เล่นไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องมีกล่องมีกล่อง3กล่องเลยเว้ย ครับโอ้โห กล้วยผ่านหน้า มึง <laughs> กูนี่แม่งไม่เลิกไม่ลา
วางดักหน้าแม่งเลยเฮีย ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา จับมือจับมือจับมือ เฮ้ย อันตรายว่ะไม่เล่นแล้วแม่งโอ้โห แม่งไกลจริงอะเนี่ยไม่มีควันตรงนั้นด้วยพี่มันคืออะไรคาปิบาร่าใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ตอบไลน์เฉยต้องขึ้นบนนี้ไว้พี่บนนี้บนนี้ขึ้นได้ปะเพราะผมมีหลอดผมติดหลอดสถานะเยอะขึ้นไม่ได้
เหี้ยไม่ได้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 โอ้โห
เฮ้ยเจ็บหนักวะเนี่ย
โอ้โหเจ็บเจ็บหนักเลยทีนี้
ขึ้นไม่ได้จริงว่ะไอ้
ทำไมต้องเลือกทางยากวะกูไม่เข้าใจว่าทางนี้ก็ขึ้นง่ายๆไม่ต้องเสียพลัง
เออว่ะ เอ้า ได้เหรอ
ให้กูไปปีนเสี่ยงตาย
เอาไม่รู้อ่ะ
ไอ้ฮะ โอ้อยู่ๆก็ให้กูไปเจ็บเล่นกูไม่เชื่อมึงละไอ้คนบอกทางส้ม
กินนี่ไงคาปิบาร่านี่ไงเจอคาปิบาร่าแล้วนี่คาปิบาร่า
แม่งเอ้ย เฮ้ยมันรักษาการเจ็บได้ว่ะ
จริงเหรอมันรักษามันฮิวได้เหรอ
มันช่วยได้ตั้งครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
ความรู้ใหม่เนี่ยไปต่อครับ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหความตายอยู่ข้างหน้าเลยเมื่อกี้ผมอะรู้จักเส้นทางของเราแล้วนะครับมันต้องไปทางนี้ขึ้นนี่ขึ้นนู่นขึ้นนู่นขึ้นนู่น เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นไอ้ทิ้งกันไปเลยอะไรวะไม่ต้องห่วงพี่
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ต้องห่วงพี่ผมว่าทำไม่ได้เฮ้ยพี่ผมว่าเราใกล้แล้วเว้ยผมเห็นแสงแล้วเป้าหมายคือจบเกมครับเป้าหมายคือจบเกม
เฮ้ยได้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 ขึ้นไปมีที่พักซ้าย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 นั่นแหละ
พัก อะไรพี่ไม่ได้พักเลยพี่ไม่พักเลยพี่พักเฮียอะไรพี่โอ้โหพี่
ไอ้เหี้ย
เอ้ย ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างผิดหวังใน
นี่
performance ของเรามากนะครับเมื่อกี้ รับไม่ได้รับไม่ได้เลยไปครับ
พร้อม
เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากพี่เอาจริงแล้วอะ <laughs> เอาแค่เอาฮาใช่ไหมเออบอกคนดูไว้ว่าเราแค่เอาฮา ใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวคนเขารู้ว่าเราแบบว่าเก่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบแกล้งแกล้งแกล้งบ้างแกล้งแกล้งแบบว่าแกล้งแพ้บ้างแกล้งแบบ struggle บ้างอะไรอย่างงี้สบายไปคนดูไม่ชอบใช่ไหม ติดพิษว่ะพี่กินไปแดกหาอะไรไม่รู้ <laughs> กูติดพิษว่ะพี่ชิบหายแล้วกูจะลงแบบ hardcore hardcore gamer โอ้ยเจ็บโอ้ยฝนตกยังนึกถึงทีไรก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่ในหัวใจ ไอ้เชี่ยกูเจ็บพอได้ยังไงวะมาแล้ววะพี่ชายมาแล้ววะ
ด่านเดิมทางใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
ผมเอามาช่วยโล่ไว้ที่กระเป๋าพี่นะแล้วก็อาหารผมเอาเก็บไว้เผื่อด้วย heat pack เอามาเผื่อด้วยเผื่อตอนจะปีนแบบเร่งด่วนไปครับพี่ชาย
แล้วมึงไอ้บ้านนั่นไม่ใช่กระเป๋ากู
อะไรก็กระเป๋าอะไรนี่กระเป๋าอะไรเอาเป๋าใครอะเอาไอ้
เฮ้ย อย่ามาใส่ดิอย่าใส่ดิ
เป๋าใครวะไอ้โมเดลนะฮะทุกคนเราเอาบิงบองมาด้วยนะครับบิงบองนี่คือของสำคัญนะฮะ <laughs> โอเคพี่เราต้องคิดดีๆเลยว่ะทางขึ้นทางเนี้ยเพราะแบบนี้เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยไม่เคยเลยอ่ะเฮ้ย อะไรวะนะ magic bean เหรอเก็บ magic bean ไอ้เหี้ยโบกันไม่ต้องใช้ละ magic bean กี่เลยคงได้ใช้ครับเก็บไว้ก่อนไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเก็บ <laughs> แต่ถ้าให้อนุมานเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการปาลงพื้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นถั่วงอกขึ้นมาเจอเห็ดอีกแล้วว่ะพี่เจอเห็ดแล้วว่ะเฮียกูว่ากูต้องทิ้งบิงบองแล้วว่ะขอโทษนะบิงบองมึงเจอกันคราวหน้านะ
ใช่เหรอวะ ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้ง
เอาเหรอ
ไม่ต้องทิ้ง
โอเคเฮ้ยผมว่าเราเจอทางของเราแล้วว่ะเหลือเชื่อว่ะพี่เราเจอทางของเราแล้วเว้ยพี่เราอาจจะต้องขึ้นในบนนี้ว่ะที่แต่หิวข้าวเกินว่ะตอนเนี้ยไม่ได้หิวดีของหนักเกินเอ้ย โอเคเหยียบได้ถึงครับถึงแต่ถ้าหิวข้าวกว่านี้จะไม่ถึงแล้ว
นี่ถึงเหรอ ไม่คิดจะรอดึงผมหน่อยเหรอ
ถึงอยู่แล้วพี่อะผมรู้ผมพยายามหาทางที่มันไม่ต้องใช้ของอยู่พี่ซึ่งกูเจอแล้วพี่กู
ตรงเนี้ยยอดแล้วเนี่ย
ไกลแล้วเว้ยพี่เราใกล้ความเป็นจริงแล้วพี่โอ้หนาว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 อย่าทิ้งน้องไปนะพี่ไม่เอานะไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่เอานะ
ไอ้ดึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยจะได้ปะ วันนี้ไปเดี๋ยวเราโอ้ย
โอ้ ย
เฮ้
โอ้ยเกือบหนาวตาย
ย ถึงยอดแล้วพี่ถึงยอดแล้วนิดเดียวพี่สู้เขาสู้เขา
ลมแม่งก็มาถี่แล้วเกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดึงหน่อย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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไอ้ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา
โอ้โหย เฮ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วโว้ย my god แม่ถึงแล้วโว้ยยาฮู เฮียโคตรดีใจอ่ะถึงแล้วอ่ะเจอคัมภีร์ด้วยพี่กดอ่านดิอ๋อ Scout Master นะฮะไม่รู้อ่ะเครียดอ่านละโอ้ยเฮียอีก2ด่านโอ้
manage ของก่อน
my god อันนั้นคือยอดใช่ไหมนั่น ทางตันครับพี่ชายต้องรอลาวาลงก่อน
นะ อีจานขึ้นอีจานขึ้น
เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้เจ็บตัวเลยกูไอเอ้ยเฮ้ยถึงปะเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงนะเนี่ยไม่ถึงนะเนี่ยชิบหายแล้วครับโอ้โห ใช้อุ้ยใช้ต้องใช้ด่วนๆเลยไม่ไหวไม่ไหว
กลับมาไหมเฮ้ย ระวาขึ้นแล้วเฮ้ยระวาขึ้นแล้วเฮ้ย
โอ้ รู้แล้วรู้แล้วพี่รู้แล้วรู้แล้วจับมือกูสิจับกูสิจับกูสิ
ไอ้ที่อันนี้มันก็ร้อนวะเนี่ยมันโดนเว้ย
อะไรพี่
ไอ้เหี้ยอะไรที่มึงโดนกันไม่ใช่เลยไอ้สัสไม่เรียกกูด้วย
เฮ้ยเอ้ยกินข้าวก่อน
พี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาได้ทางนี้ก็ได้อะลองดูโอ้ เฮ้ยทางนี้ก็แล้วพี่โอ้โห ไอ้เฮียพี่ไม่ใช่พี่โอ้ยจะตายแล้วกูไอ้สัสเอ้ย พากูมันจะตายโคตรเฮียเลยเฮียหน้าดักมากเลย โอ้โหพากูมาภูเขาไฟเฉยเฮ้ยแล้วมันกูโดนด้วยอ่ะเฮ้ยฮัลโหลอะไรเนี่ยจับกูทีพี่จับกูที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เชื่อพี่ดิอันเนี้ยได้แน่นอน
ได้แล้วเอากูเชื่อพี่ก็ได้
แล้วก็พักอันนี้ฮะแล้วไปอันนู้น
ไปเลยเหรอไปเลยเหรอโอ้โห
เออ
โอเคโอเค
รออะไรล่ะ
โอเคโอเคโอเคแล้วบอกให้พักอะโถเอ้ย
เออ ไปดิไปดิเร็วเนี่ยแล้วก็มาอันนี้
เฮ้ยพี่
เร็ว
เฮ้ย กูทำไม่ได้มันขึ้นพอดีเลยพี่เราวะ
ทำไมอะระวังขึ้นระวัง
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมีสิทธิ์นะพี่ทำเล่นไป
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมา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 
มาพี่ลาวาขึ้นอยู่อุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ Hold my hand my friend จะจำหน้ามึงไว้นะมึงไม่ยอมจับมือกูเลยนะไปยังไงอะพี่อย่างนี้ไง
ไปยัง เนี่ยถ้างั้นต้องรีบนะเนี่ย
ใช่เลยพี่
ต้องยอมเจ็บตัว3 2 1
ไม่ได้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 
ปึ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูคำนวณแล้ว กูคำนวณแล้วกูไม่ไหวกูคำนวณแล้วไม่ไหว
โอ้โหกูนี่ปีนอย่างลิงเลยโอ้โหมึง
กูคำนวณแล้วกูไม่ไหวกูไม่กล้าไอ้เฮ้ยของกูร้อนด้วยตรงเนี้ยอ้าวแย่แล้วไอ้เดี๋ยวผมตามมาผมตามมาผมตามมา
บอกไม่ได้เหี้ยอะไร
เจ็บตัวหน่อยครับทำได้ ทำได้ทำได้ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหี้ยละ
เฮ้ย
เหี้ยละ
ทำไมเป็นกันทำไมเป็นกัน
เหี้ยละ เหี้ยละ
ทำไมเป็นกันนะฮัลโหลโอ้ my god ถึงแล้วโว้ย my god
ดึงดึงดึง
ถึงแล้วไอ้ถึงแล้ว my god โอ้มาร์ชเมลโล่เก็บเอาไว้กินนะฮะก่อนนอนมาดูฮะว่า
เฮ้ยทำไม
Ancient Statue จะให้อะไรเราครับวันนี้ Anti Rope Cannon คืออะไรวะ เฮ้ย เอาเฮีย เอาพี่มันติดอยู่บนนั้นอะแล้วมันไปอยู่บนนั้นได้ยังไงวะน่ะเราต้องเอาน้องไปด้วยใช่ไหมได้นะผมกินมาร์ชเมลโล่แล้วนะฮะนะ เฮ้ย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 อ๋อกูรู้แล้วพี่ไม่ได้ความผิดกูเลยคือเชือกมันเป็น anti-rope ไงทำให้เวลาเราวางของเงี้ยมันลอยขึ้นเห็นปะที่เราผมไม่เคยใช้เลยว่ะ anti-rope cannon อ่ะมันใช้ยังไงวะไม่คือแล้วยิงแล้วไงแล้วเชือกมันจะเป็นยังไงวะไม่เข้าใจว่ะอ๋อเราต้องยิงที่พื้นที่ตีเราแล้วมันจะขึ้นมาข้างบนอ๋อ
ก็รู้ เออ ได้
เอาละครับผม The Clean ฮะ
สุดท้ายแล้วเร็ว
ด่านที่ยากที่สุดของวันนี้มา
โอ้โหถึงไหมนั่น
ยืนนะไอ้ยืนนะก็เหี้ยไอ้เอ้ยบูทผมได้ป่ะบูทผมได้ป่ะบูทตรงนี้บูทตรงนี้บูทตรงนี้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 โอเคเดี๋ยวผมกระโดดนะแค่ไหมหนึ่งสองโดดโดดดิเออนั่นแหละ
จริงๆมัน ไหมเนี่ย
ถึงพี่ชายถึงไม่
นะ
ได้ไม่ได้ว่ะพี่โอ้ไม่ได้ว่ะมี bandage ไหม
โอ้มึงเจ็บแล้วเหรอ
คือผมไม่มีความรู้ใน map นี้เลยเพราะว่ากูยังไม่เคยผ่านด้วยตัวเองใน map เนี้ยเฮ้ยตรงนี้ได้อยู่พี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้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 เออได้เฉยเลยเว้ยงงว่ะได้แบบงงๆไอ้เหี้ยได้แบบงงๆมากทางเนี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วกูปีนแบบ non-stop เลยอ่ะปีนแบบมั่นใจปีนแบบ confident เออว่ะมาแล้วว่ะพี่ผมมาแล้วว่ะอ่ะ อ่ะ หน่อยพี่ชาย
ดึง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 ไอ้เหี้ย ถ้าเมื่อกี้กูล่วงไปนะ กูปิดเกมเลย
โหเราต้องกางแพลตฟอร์มตั้งแต่ตรงนี้เลยว่ะกลางๆหน่อยกลางๆหน่อย ปุ๊บนี่โคตร perfect เลยพี่เป็นไงเฮ้ยอ๋อ
สวย
เราไปเหยียบตรงนี้ใช่ไหมมันเหยียบได้ป่าวะพี่หรือพี่
เหยียบได้เหรอ
มันพี่คิดว่า
เหยียบได้ตรงนั้น
มันเหยียบได้ป่ะหรือพี่คิดว่าเราควรมีแพลตฟอร์มอีกสักหนึ่งอันตรงนี้
พี่คิดว่าเราควรมีเว้ย
อีกสักหนึ่งอันละกัน
นี่เหยียบไม่ได้มึงไปสู่สุคติเลย
เออ play safe play safe
โอ้ยยังยิงซะต่ำเลย
play safe play safe
ชิบหายแล้วมันจะปีนขึ้นถึงเหรอ
เออนี่ไงบนนี้ไงพี่จะปีนไปไหนอีกอะ
โอ้แทนที่มันจะยิงสูงหน่อย
เนี่ยแล้วก็ปีนตรงนี้ได้อะโอ้ยแม่กูเห็นแล้วกูท้อเลยว่ะไอ้สัส
เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้ทางนี้ขึ้นได้
พี่ปีนถึงด้วยเหรอวะ
ถึงขนาดหิวนะเนี่ย
อ่ะเออทางนี้แหละเอ้ยเก่งว่ะพี่ใช้ได้ใช้ได้เราเหลือเคียวอสองกึกไงพี่ผมขอมาพิชโนลันไปผมถึงชัวร์ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตรงนี้ยืนได้พี่พี่ขึ้นมาดิผมจับมืออยู่เอาวนรอใกล้หมดเอาโดดโดดเออเฮ้ยโดดเฮ้ยโดดโดดโดดจับแล้วกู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 จับแล้วพี่
โอ้โหย ไอ้เหี้ย
พี่หมด
ไอ้สัส
ได้ไปได้ไปได้ไป
ไอ้เหี้ย
ได้ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปไหนอะไปไหนโดดมาโดดโดดโดดดิเฮียเราเฮียเนี่ยเออ โอเคสวยพี่สวยสวย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยเมมเลยนะปีนอย่างเงียบเลยนะเราเมื่อกี้ ผมไปได้ชัวร์เลยเพราะว่าผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ชัวร์แล้วไม่ชัวร์แล้วไม่ชัวร์แล้ว
ไม่ได้
รอก่อนรอก่อนไกลโอ้ยพี่
เว้ยไก่
สุดหลอดเลยผมอะผมสุดหลอดเลยพี่ แต่ผมจับมือพี่ได้ ผมจับมือพี่ได้นะหรือว่าเราสามารถใช้ piston ได้เฮ้ยใช้ได้พี่ใช้ได้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมไปใช้ piston ให้แค่ปะเฮ้ยแต่มันใกล้นิดเดียวเองพี่จริงพี่ไหว กอขวามาขวายาวๆเออเห็นว่าได้เห็นว่าเออนั่นแหละ
แต่เกือบหล่น
นี่ยังไม่ได้ใช้ anti rope cannon เลยนะเนี่ยแถมเราเอาบิงบ่องมาด้วยนะเนี่ยนี่ไงใกล้แล้วเนี่ยพี่อีกประมาณ300 เมตรมาได้ป่ะพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยหนักหน่วงชิบหายคนนี้เฮ้ย เอานะผมปัก piston แล้วทั้งนั้นอะปักให้เลยมันพี่ก็แค่โรยตัวมาทั้งนั้นอะ เฮ้ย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 เป็นไรเป็นไร เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ร้อนไอ้สัตว์ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เอา มาแล้ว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 เออมีกล่องขาวเอ้ยมีกล่องเยอะเลยโอ้โห easy จัดจัด bandage พี่เจ็บตัวป่ะ
เจ็บ
เจ็บปะเดี๋ยวผมคิวให้นี่หมอทหารหมอทหารแพทย์ทหารนะนี่แพทย์สนามนี่เฮ้ยเฮ้ยเป่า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 
เออ
โอ้ยผมว่าผมต้องหย่อนเชือกให้พี่ว่ะถ้างั้นอ่ะผมต้องหย่อนเชือกให้ว่ะถ้างั้นเฮ้ยกูเจอ chain launcher oh my god เดี๋ยวใช้ตอนสำคัญเดี๋ยว chain launcher นี่พี่ยืนตรงนี้ได้ป่ะยืนบนนี้ได้ป่ะตรงนี้
ไอ้เหี้ยก็ไม่ได้ใกล้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
ปักใครปักใคร ปักไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเค้กเอาวะ
รอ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 ก่อนรอก่อนรอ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 
เออ ไอ้
รอเอ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยรอก่อนรอก่อนรอตรงนั้นรอตรงนั้นรอก่อนนะรอก่อนนะ
ไม่ต้องไอ้เหี้ยถ้าตายก็ตายเลย
แน่ใจปะเนี่ย
เออ
ผ่าด้วยกันนะพี่
ไม่รู้
ผ่าด้วยกันนะเอา play safe play safe play safe มีแพลตฟอร์มอยู่ เป็นยังไงล่ะทำทางดิปูทาง
เออว่ะเมื่อกี้โดดแม่งไม่ถึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกู
ไกลจัดเลย
ว่าแล้วไอ้สัตว์คือถ้าผมสามารถที่จะยิงไปตรงนี้ได้อะเนี่ยตรงนี้
นั้นมันยืนได้เหรอวะ
คือเราก็ต้องลุ้นให้มันยืนได้อย่างเดียวอะถ้ามันยืนได้เราจะขึ้นไปยาวๆเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยใช้คำว่าลุ้นอ่ะแล้วแต่มึงเลยอ่ะ
มาลองดูครับ โอ้ยยืนได้เว้ยพี่ชายวู้ฮู้เฮ้ยผมเห็นข้างบนแล้วพี่
เดิน ไอ้สัสเอ้ยใช้อันท้ายเลย
กูยังไม่รู้เลยพี่มันใช้ยังไงลองนะลองนะ เฮ้
แน่นอนจริงๆ
ยยาวจัดเลยพี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่
แล้วไงต่อ
นี่เชื้อน่องเชื้อน่องเฮ้ยจุดสุดยอดโอ้
เฮ้ย
my god โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะกิน sport drink โชว์ปุ๊บไปแล้วโอ้ย peak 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 จุดสูงสุดครับผมโอ้โห ง่วงแดงเลยกูทีนี้เฮ้ยพี่ชายกูอะเฮ้ยพี่ชายชายมาแล้วเราพาบิงบองมาถึงจุดสุดยอดแล้วอ่ะพี่กิน lollipop ด้วยเป็นไงแถมแถมแถม โอ้ยมาแล้วโว้ยปีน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  ง่วงเอ้ยง่วงจุด flare จุด flare เร็วผมอยู่นี่ค่ะทุกคน พวกเราอยู่ตรงนี้พวกเราอยู่ที่นี่ช่วยกันด้วยเฮ้ยโอ้มาแล้วพี่เป็นเชือกเป็นเชือกเป็นเชือก โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่ชายโอ้โหเป็นไงฮะเจ้าเลยพี่
แน่นอน
<laughs> อยู่พีกว่า1 ชั่วโมง50 นาที สบายใจกลับบ้านกันกลับบ้านกันจะโมโห กลับมาแล้วพี่ชาย <laughs> ว่าล่อเรารอดว่ะเอาละครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่กับผมถึงจุดนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกันที่ End Credit นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายวู้ อุ๊บ <laughs>